เฮ้ยแล้วสบายดีมื่อนี้มาพบกับซ่องสาวเพาภาษาอีกแล้วมื่อนี้มากินอาหารสันสูงอีกแล้วตนนุ๋นแมงคงเคยเคยกินหวานยังไงแมงคงแมงคงแมงคงแล้วกับมีลวกผักแล้วกับมี่ซุปหน่อไม้ซุปนอร์ไม้แล้วกั็ข้าวเนีย อืมออสติกนะเดี๋ยวสิให้เบิง่งเล่นเซลเจ้าเห็นบ่แจ้งนี่มีเมงเคนโตเมงเคนอันนี้มันจิมมนอ,อยู่ต่ำมันแต่ไอั้ก๊อกอี๋งก๊กที่มันอยูต่ต่ำโคกอะนะโบจักแล้วก็มีกไก,<ด>ก่ไก่ดอกพักสุนนอกข้าวเหนียวสมนี้ละเจ้า มาเริ่มกินกันเลยเห็นบอกค่ะเห็นบจ้ะอืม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 อ่้บอนบห็ Anh Hải nhá Hải Anh ư thân bề máy xuống xuống á Hải nhạc đây Hải nhạc đi đi Anh có <laughs> bên tù này hình màu à sáp bên tù bệnh ลองซื้อมังินโดไฮบอรเฟรกินอืมจำนวนแล้วก็มีผักกาดซอม ใครป็นคนจกินแบบว่ากินข้าวไอ มัก,กัดทำข้าวเยอะไปเนี่ยคือแบบทำไงต้องให้ยังมาก,กัดถึงอ่ะเอาเหลืองมมาก,กินข้าวหลายล้วมาก,กินแบบพวกกับแบบนี้นมาก,กินกับหลายกว่า เสียงแปลกเลยวเจ้าประกาศเนี่ยแซฟอินีดียัค่ะคอยกินสองมือน,นี้ติ๊กกันคือหมักแห้งเลยค่ะหมักแหงแซม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฝากมูมเพื่อนทุกคนที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้สาวพาวพราซาได้เ็ปคลิปต่อไปขอบใจหลายเด้อ้องรับไปที่ติดตามน่ารักอื้ม แมงแคนเขาเอิ้วมาแมงแคนเอยมันจะมีใบไม้มานำเวลาล้างสีพัดนะนะตองเบิ้งให้มันดีๆเวลากินคือกันแต่มันมมเป็ดอย่างหดอกมันเป็นใบไม้ซื่ออร่อยมาก ับหลายเด้ออร่อยมะคนไทยเขาจะเดียวว่าอร่อยมะคนลาวจะเดียงว่าแซ่บไรหืมมมม กินยูป้า,ม,ปา,ม,ปา,ม,ปามันจะมีนกเต็มอย่างกินยูบ้าในซอนอาจจะมีเสียงพัดลมดังเลยเดี๋ยวเพราวะว่ายุงหลป,ปุ๊บๆตัวได้ฮึ sẹp cả đâu sẹp cả đâu cả uhm, như mày máy Hãy subscribe cho mình Ghiền Mì Gõ ผักลวกต้องเจียวปลาแดงจำน้ำหวนนะเดี๋ยวโมน,นะน,น,นาไปซื้อมาก่อนจินวัวตเสียงกความน้ำอย่าง อิ่มแลยได้ที่จบคลิปลได้ทุกคน,นสำคันดีกว่ะที่ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ฝากอะไรก็จะตามคลิปต่อ,อไปในเด้อสวปไปดี